ค่ะ我叫หนูนานะคะแล้วพูดอะไรก่อนนะ ยังไงนะคะ
ก็ตัว ในไต้หวันจะ หน้า
อ๋อ Hello Stranger ค่ะ ได้เรียกน้ำโขงมาสิ
แล้วแต่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ大家好我叫หนูนานะคะ ก็ขอบคุณนะคะแฟนๆชาวไต้หวันนะคะ ทุกคนที่ชื่นชมหนูนาชื่นชอบหนูนานะคะ มาจากเรื่องกวนมันโฮหรือว่า Hello Stranger นั่นเองนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาชื่นชอบแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านที่ไต้หวันด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยยังไง ถ้าเกิดมีโอกาสก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ไปที่ไต้หวันนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอกันเนาะหรือไม่ถ้าเกิดแฟนๆชาวไต้หวันหรืออยากมาเที่ยวที่ไทยก็สามารถมาเจอหนูนาที่ประเทศไทยได้นะคะ泰国美容都是贵ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ช่วยขายให้หน่อย
ขอบคุณครับ
One, two, three.